นี่คือรายการที่ทุกคนจะได้เห็นผมเล่นเป็นกองหน้า 2-0 ทุกคน ไม่แปลกเลยทำไมนัดแรกถึง 10-1 อ่ะวางรู้จัก perfect hat trick ปะที่ว่ายิงด้วยเท้าขวาเท้าซ้ายแล้วก็ลูกหัว ถ้าไม่รู้จักเดี๋ยวทำให้ดู
รวมกันเข้ามาเลยขยับเข้ามา
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะฮะผมมีแข่งบอลอีกแล้วฮะทุกคนเป็นอีกหนึ่งรายการนะฮะเป็นรายการใหญ่เหมือนกันนะฮะเป็นรายการพรีเมียร์ลีกแฟนคลับทุกคนคือจะมีทีมเชลซีมีแมนยูลิเวอร์พูลแมนซิตี้มีหมดอ่ะทุกคนเป็นทีมใหญ่ๆนะเขาจะจัดลีกกันนะทุกคนก็ผมเป็นตัวแทนของทีมเชลซีนะฮะเขาเชิญผมไปร่วมทีมด้วยนะฮะเขาชวนผมเข้าไปก็ดีใจครับทุกคนที่ได้ร่วมรายการนี้คือสนุกมากๆผมดูแล้วอ่ะมันมีไลฟ์สดด้วยทุกคนมันแบบเขาแบ่งทีมกันใช่ป่ะแล้วก็จะมีการใส่เสื้อเหมือนบอลจริงๆเลยทุกคนเชลซีก็ใส่เสื้อเชลซีอาร์เซนอลก็ใส่เสื้ออาร์เซนอลชนะก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆนะฮะเป็นลีกของพรีเมียร์ลีกแฟนคลับในไทยทุกคนใช่จริงๆทีมผมเนี่ยมีแข่งไปแล้วนัดหนึ่งก็คือทีมเชลซีเนี่ยมีแข่งไปแล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนนะฮะซึ่งมันตรงกับวันแข่งไอดอลลีกครั้งแรกนะฮะทุกคนผมก็เลยไม่ได้ไปร่วมด้วยนะฮะซึ่งครั้งนั้นเนี่ยเชลซีเนี่ยชนะ 10-1 ครับทุกคนโคตรโหดทุกคนนะตอนนี้ก็คือขึ้นจ่าฝูงนะฮะอยู่อันดับ1ของตารางครับทุกคนก็นัดที่2ก็วันนี้นะครับก็เจอกับทีมอาร์เซนอลครับทุกคนเชลซีเจออาร์เซนอลนะฮะลอนดอนดาร์บี้นะฮะก็ถ้าชนะวันนี้อีกก็จะมี6แต้มแล้วก็จะเป็นจ่าฝูงครับทุกคนก็รอดูแล้วกันทุกคนนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะตอนนี้ผมกำลังจะเตรียมตัวเพื่อไปแข่งนะฮะเข้านัดไว้แล้วก็เดี๋ยวก็เจอกันที่สนามแล้วกัน
ตอนนี้นะครับผมกับวังเนี่ยก็ออกเดินทางแล้วนะทุกคนใช่ก็เราสายมามากนะทุกคนจริงๆนะเพราะว่าบอลเนี่ยเตะ2 ทุ่มใช่ปะตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วทุกคนเราเพิ่งจะออกนะทุกคนก็ระยะทางจากนี้ไปสนามก็ครึ่งชั่วโมงพอดีเลยทุกคนเอาง่ายประเดี๋ยวเราไปถึงสนามปุ๊บเขาเริ่มเตะแล้วอันนี้คือไม่ดีทุกคนบอกไว้ก่อนนะคือถ้าเป็นน้องๆหนูๆที่จะไปแข่งบอลเนี่ยเราควรไปก่อนเวลานะฮะเพื่อที่จะ ได้คุยกับเพื่อนร่วมทีมได้คุยกับโค้ชได้วางแผนนู่นนี่นั่นอะไรนะอันนี้คือผมไปสายทุกคนใช่ก็รู้สึกผิดนั่นแหละแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงรายการนี้เราก็เหมือนจะไม่ใช่ตัวหลักอะทุกคนก็เหมือนไปแจมมากกว่านะ ก็เลยสายทุกคนตอนนี้คือเราพยายามเร่งเวลาอย่างเดียวละก็หวังว่าจะไปทันนะฮะไปทันพูดคุยอะไรก่อนโอเคค่อยว่ากันแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยเปิดกล้องอีกทีนึง
เรามาสายทุกคนดูเขากำลังวางไว้นะเฮ้ยตื่นเต้นอะคือเขาแต่งสีเสื้อแบบเหมือนของจริงเลยนะอย่างเช่นเชลซีก็เป็นเสื้อสีดำน้ำเงินนะอาร์เซนอลก็คือสีแดงเลยทุกคนแดงขาวอะคือเขาแบบเขาแบ่งเสื้อสีเสื้ออะไรแบบเหมือนแข่งจริงเลยทุกคนนะ แต่เดี๋ยวผมต้องไปหาที่แต่งตัวก่อนผมมาสายแล้ว มีกรรมการด้วยอะเนี่ยกรรมการกำลังแต่งตัวอยู่ ก็สีฟ้าน่าจะเป็นแมนซิตี้นะส่วนสีขาวนั่นอะไรอะสเปอร์หรือไม่ก็นิวคาสเซิลมั้งผมมั่วเอานะ
กองหลัง
ไอ้กองหลังจริงเขาตัวกองหน้ามันไม่มีตัวเล่นกองหลังตัวเนี้ย
เปลี่ยนเสื้อก่อนนะนี่เป็นเสื้อมูดริกทุกคนนี่ เป็นไงนี่คือรายการที่ทุกคนจะได้เห็นผมเล่นเป็นกองหน้าจริงๆนะไอดอลลีกเล่นกองหลังอันนี้เล่นกองหน้า
เอ้ยมา
เฮ้ยดูเหมือนกันเป็นไงไม่อยากโม้เยอะ เดี๋ยวยิงไม่ได้มันซ้ำ
ใส่เสื้อไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แปะเบอร์ให้
เอามันซ้ำไม่ได้พี่
101 100 110แล้วกัน
ซ้ำไม่ได้
คือเบอร์ห้ามซ้ำเลยทุกคน
คือเขาจริงจัง
ไว้เดี๋ยว
แล้วก็ไปบอกพี่เขา
รอเสื้อใหม่รอเสื้อใหม่อยู่
ไปเปลี่ยนท่าก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่
ไม่พี่ใส่กันไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไรเราใส่ 101
ใส่เลยใส่เลย
พี่ต้องแปะเบอร์ก่อนไหม
ไม่เดี๋ยวเข้าไปอีกทีตอนสุดท้าย
โอเค
ของทิ้งเบอร์อะไร91เหรอ
เสื้อกางเกงทุกอย่างคือแบบจริงจังมากทุกคน
เยี่ยม
อันนี้คือเชลซีอาร์เซนอลเอายิงแล้วครับ
ซุปเปอร์จีซุปเปอร์จู
เอาขึ้นนำแล้วทุกคน
ริวใครยิงวะ
1-0ทุกคนมาแล้ว
ใครยิง เฮียยิงอีกแล้ว
อีกสนามน่ะผมไปเห็นแล้วเมื่อกี้เสื้อใกล้ๆก็คือ
นี่ไงเรามีของแท้
เป็นแมนซิตี้กับแมนยูแมนยูเขาใส่สีขาวคือชุดที่3
ศึกแมนเชสเตอร์
ดาร์บี้นะ
ของเราก็ลอนดอนดาร์บี้
นี่ลอนดอนดาร์บี้อาร์เซนอลเชลซี กดดันเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เฮ้ยข้างล่างก็
เยี่ยม
ผมไม่ได้เล่นกองหน้าไม่ได้เล่นกองหน้ามาแล้วสักพักนึง
วอร์มนะเว้ย
<laughs> ตั้งแต่ไปไอดอลลีกคือเขาจับยืนหลังตลอด
ได้โบ
สวยโบ
2-0ทุกคน ในเมื่อเขาเริ่มยิงกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราลงไปแล้วคือไม่กดดันแล้วไงคือเกมมันชนะแล้วไง
เจ็บจะแดมเจ็บว่า
ถ้าเราลงไปแบบยัง 0-0 อ่ะ
เมื่อคืนเท่าไหร่ขอ2 เท่า
คือความหวังคืออยู่ที่เราไงใช่ไหมแต่พอ 2-0 แล้วเราก็เริ่มแบบ ผ่อนคลาย
นั่นไงมอส
ยิงได้ก็ดียิงไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ข้าจะไม่เตะเข้ามา
โล่ง <laughs> ตื่นเต้นจริงๆ สุดยอดนะเขามีการจัดลีกอย่างนี้ด้วยผมเพิ่งรู้นะที่กรุงเทพเนี่ย มีแบ่งเลยนะแฟนบอลทีมแมนซิตี้แมนยูนิวคาสเซิลเชลซีอาร์เซนอลแล้วก็ทำเป็นลีกกันอ่ะแล้วมีถ่ายทอดสดด้วยนะกรรมการอะไรสุดยอด
วิ่งบังลายอย่างเดียว
feel เหมือนเราเป็นตัวแทนเชลซีอ่ะในไทยอ่ะทุกคน ใช่
50 50 save นะ
รู้สึกเหมือนตัวเองได้เล่นลีกพรีเมียร์ลีกเลย
ตั้งมาเยี่ยมตั้งมา เยี่ยมเจม
ต่อยเลย
เยี่ยมเจม
เยี่ยมเยี่ยม
ดีมากน้อง
สวยครับ
สุดยอดละระบบทีมดีมากนัดแรกผมไม่มาเล่นเพราะมันชนกับไอดอลลีก
ได้เนี่ย
นู่
เยี่ยม
เล่นเราโหดว่ะ ไม่ต้องอะไรมากนะ
ดิวเอสคู่กองหลังติดต้อนเลย
มันคลายมันกดดันจริงนะ ไม่แปลกเลยทำไมนัดแรกถึง 10-1 อ่ะวางรู้จัก perfect hat trick ป่ะ ที่ว่ายิงด้วยเท้าขวาเท้าซ้ายแล้วก็ลูกหัว
ใครเอามาเดี๋ยวเราแค่
ถ้าไม่รู้จักเดี๋ยวทำให้ดู
จานครึ่งทางบอกด้วยจานฟีซัสแบ็กซ้ายก่อน
แบ็กซ้ายเหรอครับ
มอสลุกเลยมอสแบ็กซ้ายเซนเตอร์หรือว่าลิง
ซ้าย แบ็คเลย
เซนเตอร์หรือว่าแบ็ก เซนเตอร์แบ็กซ้ายแบ็กซ้าย เดี๋ยว ออฟด้านซ้ายเลย
เนี่ยบัวออกแล้ว
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เรียกให้
ให้กอล์ฟไปเล่นขวา
ได้นะที่แบบบอลจังหวะมันช่วยได้นะแบบบอลแบบที่เห็นที่แชร์ว่าตึงตึงตึงเลยนะ แล้วมันจะเป็นคนที่น่ากลัวมากนะ มอส standby น้อง เยี่ยม
ปล่อยไปปล่อยไปไม่เฝ้า ไม่เฝ้าไม่เฝ้า ชิมาครับ โอ้โหประตู ยอด
บูพาวเวอร์นี่ทีมไหนวะ เคยเจอแล้วป่ะ เคยเจอมีเขาโดนเยอะอีกสมัครไอ้ที่เอาแต่ตัวดีๆมา เอาตัวดีๆมา
ตัวหลังมอส สวยสวย มอสวิ่ง17วิ่ง บอลมาครับเนี่ยไปเนี่ย ตีไปตีกัน เนี่ยเดี๋ยว หมุนคน
ครึ่งแรกลงไปเมื่อกี้รู้สึกว่ายังจับจุดไม่ได้ เราลงด้วยแบ็กซ้ายแล้วก็ขยับมาตรงกลาง นะ ยังสับสนอยู่ คือหนึ่งสิ่งที่ผมจะบอกคือเราไม่เคยเล่นด้วยกัน ก็เล่นด้วยแค่บางคนนะ ก็เลยแบบยังไม่เข้าใจกันอะไรมาก แต่ก็โอเคนะ ใช่ กดดัน เพราะว่าเราถ่ายคอนเทนต์ด้วยไง แล้วเราแบบ ตั้งใจว่าอยากจะยิงประตูได้สักลูกหนึ่ง ไม่ก็แอสซิสต์ก็ยังดี ตอนนี้ยังทำไม่ได้อีก สถิติของ Fizart VLOG ยังคง0ประตู0แอสซิสต์ นัดแรกเดบิวต์เขาน่าจะจับตามองเหมือนกันนะ เพราะว่าวันก่อนเพจของลีกเขาอะยังโพสต์เลยว่าแบบเชลซีเปิดตัวนักเตะใหม่จากไอดอลลีกหมูอะไรเยอะแยะเลย <laughs> แล้วแบบโอ้โห ถ้าเราเล่นไม่ออกขึ้นมายิงไม่ได้นี่ก็เขินเหมือนกันนะ ได้แต่ต้องยิงให้ได้สักลูกหนึ่ง ทีแรกว่าอยากแฮตทริกใช่ไหม ตอนนี้ขอสักลูกหนึ่งก่อน
เฮ้ยก่อน27
ซิดแอสซิด
แต่ว่าเขาเรียกไปออกก่อนเพราะมันมี แต่ว่ามีรุ่นพี่ที่เป็นแฟนแต่
โอ้เยี่ยม ตึ้มตึ้ม ตึ้ม
ส่งไอเนี้ย
จบเกมนะฮะ 9-1 ผมยิงได้ลูกหนึ่งเกือบยิงไม่เข้าแล้ว เห็นไหม มันโดนเสาอะแป๊กอะแต่ดีที่บอลมันข้ามเส้นไปแล้ว คือกรรมการยกไม่งั้นคือฟรีเลย อย่างน้อยก็1ลูกความที่ว่าไม่เคยเล่นด้วยกันแล้วก็ โยกตำแหน่งไปมาด้วยแหละเอาง่ายคือผมอ่อนยอมรับก็ได้ผมอ่อน รู้สึกว่าวันนี้เล่นไม่ค่อยดีเลยไม่เป็นไร สุดยอดในรายการเนี่ยเขามีการจดบันทึกสถิติเลยนะแปลว่าใครยิงกี่ลูก assist สัมผัสบอล corner กี่ครั้งใบแดงอะไรเงี้ยสุดยอดนะเขามีสถิติเก็บไว้ด้วย สุดยอดมากทุกคนขอบคุณพี่แบงค์มากพี่แบงค์
เย้
ที่ชวนมา
วันคือ ยินดีครับยินดีหนึ่งประตูแสดงความยินดีด้วย
<laughs> พี่แบงค์ assist นะ
โอ้ยโอเค
ใช่
เออใช่ใช่เฮ้ยพี่ส่ง
จริงจังหวะนั้น
assist
พี่จะยิงก็ได้นะแต่พี่เลือกส่งให้ผม
แต่มากที่ พี่ชอบ assist มากกว่าถ้าเห็นเราก็ต้องเรียกแหละถ้าไม่เรียกพี่ก็อาจจะ
แต่เรายิงได้นะสวยนะ ยิงได้เมื่อกี้เหมือนริสเซียนเลยพี่
ได้ลูกหนึ่งได้ลูกหนึ่งเนี่ย
สุดยอดพี่ขอบคุณมากครับ
ดีแล้ว
โอเคทุกคนฝากติดตามทีมเชลซีไทยแลนด์นะทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจไว้นะ ก็มีอีกเรื่อยๆทุกคนตอนนี้ผ่านไป2แมตช์ ชนะ ทั้ง2ก็มี6แต้ม นัดแรก 11 นัด2 9-1 <laughs> โอเค ประมาณนี้ทุกคนบ๊ายบายละ
รวมกันเข้ามาเลยขยับเข้ามา